สวัสดีครับ สวัสดี FC ลาวก้ากันชนเหล็กทุกท่านนะครับ ไม่ได้รีวิวกันสักหลายวันเลยนะครับ วันนี้วันที่ 11 เดือน 11 นะครับผม เป็นวันดีนะครับ วันนี้มารีวิวงานโรบาร์งานสั่งทำนะครับ เผื่อเป็นแนวทางให้ เพื่อนๆพี่ๆ สายบรรทุกของนะครับ สายบรรทุกของนะครับ ที่สนใจโรบาร์สวยๆ ใส่ล้อได้ใช้งานได้ นะครับ โรบาร์ตัวนี้เป็นงานสั่งทำ จากลูกค้าที่เชียงรายนะครับ ใช้สำหรับรถ อีซูซุปี 2020 นะครับ เป็นรถแคปนะครับ สั่งทำความยาวพิเศษนะครับ แล้วก็ สำหรับบรรทุก ท่อน้ำนะครับ ลูกค้าทำงานเกี่ยวกับ ขุดเจาะบาดาลนะครับผม ต้องใช้ขนของนะครับ ส่วนตัวก็อยากจะหล่ออยากจะเท่ด้วยนะครับ เวลาไม่ได้ใช้งานนะครับ เหมือนเดิมนะครับ งานเหล็กหนา 2 มิลนะครับ งานเหล็กหนา 2 มิลนะครับ อบด้วยสี powder coat นะครับ เป็นงานชิ้นเดียวนะครับผม ส่วนตัวนี้ก็มีความพิเศษนะครับผม เวลาลูกค้าจะใช้ขนของนะครับ เราก็จะมี เหล็กท่อนนี้นะครับ ไว้เสียบขั้นขนของนะครับ นะฮะ ลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะนี้นะฮะ ส่วนตัวข้างหลังนะครับ ทางร้านจะฝังเกลียวไว้ให้นะครับ ฝังเกลียว น็อตเบอร์ 17 ไว้ให้นะครับ ลักษณะนี้นะครับ นี่นะฮะ ลักษณะนี้นะครับ นี่นะฮะ เวลาลูกค้า จะใช้งานนะครับ เหล็กจะได้ไม่ต้องพลาดที่ ฝาท้ายนะครับ นี่นะครับ ลักษณะนี้นะครับ นะฮะ ก็ใช้งานได้แล้วนะครับสำหรับบรรทุกนะครับ ขอบกระบะ ขอบ ฝาท้ายนะครับ จะได้ไม่ต้องงอไม่ต้องอะไรนะฮะ เซฟตัวรถได้เยอะนะครับผม ส่วนตัวนี้ถ้าไม่ใช้งานนะครับ ก็ ใช้น็อตปิดไว้นะครับ เดี๋ยวน้ำจะคงจะเข้านะครับ แต่ถ้าน้ำเข้า ตัวเพจด้านล่างนะครับ ตัวเพจด้านล่างก็มีรูระบายน้ำอยู่นะครับ อยู่ด้านในนะครับ อยู่ด้านล่างนะฮะ อายุการใช้งานก็สีก็อยู่ประมาณ 3-4 ปีครับผม ส่วนตัวเหล็กก็โอ้โหยาว ยาวเลยยาวเลย นะ ทนหายห่วงครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจ อุปกรณ์ตกแต่งรถสไตล์ออฟโรดนะครับ งานสร้างงานสั่งทำนะครับ งานดัดแปลงแก้ไขนะครับ ทางร้านก็มี ครบทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะครับผม ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ที่เบอร์ 096 129 0748 นะครับ หน้าร้านอยู่ที่อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับผม ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ